อแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วโชคดีครับโอ้โหนี่ไง นี่ครับ กำลังเลื้อยเลยครับ เลื้อยเข้าไปแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ งูจงอางนะครับอยู่พระรามสองเดี๋ยว จะเข้าไปไหว้ ไหว้ขอโชคนะครับ เป็นความเชื่อของคนแถวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปไหว้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเราก็ได้มาถึงแล้ว อ่าก็จะ ไปบูชา พวงมาลัย นะครับ ศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก แม่ขวัญนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ ไหว้ขอโชค ไหว้ขอโชคเสร็จแล้วบางคนก็นี่ครับ มีลอตเตอรี่ขาย เสี่ยงโชคครับเสี่ยงโชค เดี๋ยวผมจะไปบูชา พวงมาลัยที่นี่ครับ นี่ครับ เป็น ชุดบูชา บูชาเสร็จแล้วก็ มาไหว้ เจ้าแม่งูจงอางข้างในได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเข้าไปไหว้นะครับ ครับก็บูชาเครื่องไหว้มาเป็นไข่ครับไข่ ชุดละร้อยห้าบาทก็มี น้ำมันเติมตะเกียง ก็ไหว้จุดธูปเสร็จแล้วก็มา ข้างในก็จะมี เซียมซีนะครับเดี๋ยวผมจะเซียมซี ขอโชค ขอลาภ จากเจ้าแม่จงอางนะครับก็ เดี๋ยวมาเซียมซีว่า นี่ครับ จะขอเซียมซีก่อนนะครับ มาดูครับเพื่อนๆว่าผม เซียมซี เซียมซีได้เลขอะไรฮะเซียมซีได้แล้ว นี่ครับ ครับก็ เป็นแนวทางครับ ขอพร ให้ขอโชค จากแม่จงอางเสร็จแล้วแล้วก็ เดี๋ยวจะไปไหว้ศาลตายายที่อยู่ด้านหน้าต่อครับศาลตายาย นี่ครับ หลังจากไหว้เจ้าแม่จงอางเสร็จแล้วก็มาดู มาดู ที่นั่นไงโอ้โหเจอ สาธุขอให้ลูกมีโชคนะครับเลื้อยเข้าไปแล้วครับเลื้อยเข้าไปแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับซูมใกล้ๆเลย เลื้อยเข้าไปแล้วครับแม่ สาธุ เลื้อยเข้าไปแล้วครับเลื้อยเข้าไปแล้ว โอ้โหขนลุกเลย สาธุ เพื่อนๆขอให้โชคดีนะครับ ถ้า ข้าพเจ้าโชคดีข้าพเจ้าจะ กลับมาทำบุญนะครับนี่ครับเป็นที่อยู่ของเจ้าแม่ จงอางนะครับ ก็ ออกมาแล้วเข้าไปแล้วครับเพื่อนๆโชคดีครับที่ได้เจอครับ เจ้าแม่จงอางจะออกมา เวลาหิวครับเวลาหิวก็จะออกมา จังหวะโชคดีมากเลยครับ หลังจากเราไหว้เสร็จแล้วก็
ตัวใหญ่ๆเงี้ย
มาดูลอตเตอรี่ต่อครับ
คนตัวเล็กกันมอง
มาดูลอตเตอรี่ต่อ เซียมซี สองหกมีไหมฮะ
ดีจ้ะ
สองหก
มีครับสองหก
เซียมซี
หรือสองใบก็มีใบเดียวห้าใบ
นี่ครับสองใบ
สองหกอ๋อ
ใบเดียวมีห้าใบมี
เซียมซี
สองใบมี
โอ้มีมีมีเยอะเลย เซียมซีได้สองหก สองหก อ่า ถ้ากลับหัวก็สองเก้านะ ก็ก็
เก้าสองหวยดังสองเก้าตัวกลับ
ครับ ใช่เซียมซีได้สองหก อาจอาจจะกลับหัวก็ได้สองเก้า
ใช่ เขาเขาให้เก้าสองมา
เดี๋ยว สองเก้า งูก็เจ็ด งูอ่าเจ้าแม่
จ้า
ครับ
งูเจ็ดก็
สวัสดีปีใหม่นะคะค้าขายดีๆนะมีแต่
ดีปีใหม่นะครับ
เป็นเจ็ดสองหก
ความ
เท
ดีกว่า
นะ
รวยขายของเทน้ำเทท่า
สุขภาพแข็งแรง
เจ็ดสองหกครับ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
คร
จ้า
นะคะจ้าจ้าพอนั้นก็กลับไปหาเยอะๆนะ
ับ รวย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 นะครับ เท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบครับ
ว่าเสียงเจ้าแก้วออกมาแต่
ครับผม โอเค ครับก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆ